ข่าวดีคืนนี้เงินเข้า สาม กลุ่มโชคดีเตรียมรับเงินสดสูงสุด หนึ่งพัน บาท สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง คลิปนี้เป็นข่าวดีนะคะ มี สาม กลุ่มโชคดีรับเงินสดเข้าบัญชีคืนนี้ จะมีใครบ้างได้รับเงินรายละเอียดอยู่ในคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ก่อนไปฟังอยากขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะเอาละค่ะ เราเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับ สาม กลุ่มที่จะได้รับเงินนะคะ นั่นก็คือกลุ่มเปราะบางนะคะสำหรับเป็นเบี้ยยังชีพประจำเดือนที่ได้รับกันอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ก็จะได้รับเงินวันที่ แปด ตุลาคม โดยจะเริ่มโอนเข้าบัญชีคืนนี้นะคะ ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไป กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ จะได้รับเบี้ยอยู่ที่ หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ โดยอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีได้รับ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับ แปดร้อย บาท ส่วนอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะคะ สำหรับผู้สูงอายุท่านไหนนะคะ ที่ขอรับเป็นเงินสดนะคะ ก็จะได้รับกันในวันที่ แปด ส่วนใครโอนเข้าบัญชีคืนนี้นะคะ เงินก็จะเข้าบัญชีแล้ว ต่อไปนะคะ ในส่วนของผู้พิการก็รับอยู่เหมือนเดิมนะคะ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท สำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัตรคนจนนะคะ รับ แปดร้อย ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ รับไปเลย หนึ่งพัน ผู้พิการที่มีบัตรคนจนด้วยนะคะ จะได้รับในงวดนี้ก่อนนะคะ แปดร้อย บาท และอีก สองร้อย บาทเข้าบัตรคนจนนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทต่อ หนึ่ง คนนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เด็กก็จะได้รับเงินไปจนกว่าจะอายุครบ หก ปีเต็มนะคะ ผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ น้องอายุยังไม่เกิน หก ขวบก็สามารถยื่นลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดได้ที่อบต.หรือเทศบาลใกล้บ้านได้เลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ยังไม่มีการปรับเกณฑ์การจ่ายใดๆ หรือมีการเพิ่มวงเงินช่วยเหลือเบี้ยยังชีพใน สาม กลุ่มนี้นะคะ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมทางช่องจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง ใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ